วันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้จากตัวอย่างใหม่ล่าสุดของ Squid Game ซีซั่นสาม ครับ ปัจฉิมบทของเกมเล่นลุ้นตาย ซึ่งคลิปนี้นี่ก็จะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับทฤษฎีวิเคราะห์หมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หึงหวงกีฮุนจริงหรือไม่ ภาคที่ สองจุดห้า กันด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทำคลิปภาคหนึ่งกับภาคสองมาแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โหประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ผมต้องขอพูดก่อนนะเผื่อสำหรับผู้ชมคนใหม่ๆเนี่ยไม่เคยรู้ว่าผมเคยทำคลิปไหนมาก่อนเนี่ยผมจะขึ้นคลิปให้ดู ซึ่งยอดวิวนี่ถ้ายอดวิวรวมทั้งคลิปเต็มและคลิป short แล้วเนี่ยประมาณหกล้านกว่าเลยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายในชีวิตของผมมากๆ ซึ่งคลิปนี้ก็อย่างบอกต้นคลิปไปเลยเราจะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ได้จากตัวอย่างนี้กันก่อน ซึ่งเราจะต้องมาบอกกันมาพูดคุยกันเลยว่าฉากแรกเนี่ยเปิดเรื่องมานะครับ ก็เป็นทางด้านของพิงกาดนะ ยกโลงศพมา ซึ่งท่านผู้ชมในนั้นผู้เล่นก็ออกมาดูเฮ้ยมึงยกโลงศพใครมาเนี่ย ซึ่งพอคนมามุงกันปุ๊บเปิดโลงศพปั๊บ คนที่ปรากฏออกมาก็คือซงกีฮุนครับ หมายเลขสี่ห้าหกของเรานั่นเอง ซึ่งพี่แกก็คงแบบโหกูกำลังนอนหลับฝันดีเลยพวกมึงมาตื่นกูทำไมเนี่ยกำลังฝันถึงหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือเปล่า ทุยไม่ใช่เข้าเรื่องกันต่อ ก็ต่อมาก็น่าจะเป็นเกมใหม่ ซึ่งสิ่งที่เราได้นะครับ ก็คือทางด้านของรูปมีดครับ รูปมีดกับโถใสๆกลมๆที่คาดว่าน่าจะเป็นกาชาปองอะไรสักอย่าง อ่ะ คนก็มุงกัน แล้วสรุปเป็นกาชาปองจริงด้วย เป็นโหลกาชาปองแบบสุ่มมีทางด้านของลูกกลมๆสีแดงกับสีน้ำเงิน อ่ะ ต่อไปฉากต่อๆไปก็จะเห็นว่าเป็นการบิดสุ่มว่าผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะได้สุ่มสีที่แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งซงกีฮุนของเราครับแต่แดนได้สีแดงครับ โอ้โห สีแดงนี่สื่อถึงความรักด้วยนะ น่าสีชมพูหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นคิวของหมายเลขสองสองสองคิมจีฮุนที่เป็นคนสุ่มคนต่อไป ซึ่งคนนี้ท้องอยู่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันช่วงหลังของตัวอย่างนะครับ ว่าเออมันเป็นอะไรยังไง ฉากต่อมาเราก็จะได้เห็นว่าไอ้พวกผู้ชม วี ไอ พี เนี่ย มันกำลังอยู่ในห้องพิเศษ ซึ่งจัดให้ดีเลยนะ มีทั้งหมดกี่คนเนี่ยขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมด หก คน ดูเหมือนจะมีผู้หญิงด้วยหรือเปล่า แล้วก็มีพวก เอ่อผู้บริการบ่อยนะครับ ชุดสีดำ ซึ่งไม่รู้ว่าฉากนี้สื่อถึงอะไร มีใครปลอมตัวมาเป็นบ่อยอีกแล้วหรือเปล่านะครับ แล้วฉากต่อมาก็ได้เห็นคนคนหนึ่งเนี่ย ใส่รองเท้าสีขาวแล้วก็ย่ำเลือดอยู่ด้วย ซึ่งคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็น่าจะเป็นทางด้านของซงกีฮุนของเรานั่นเอง ซึ่งก็สวมชุดสีแดงมาที่เรียบร้อย แล้วข้างหลังเราเห็นนาฬิกาจับเวลาด้วย ซึ่งเอาเลยครับ มันน่าจะเป็นเกมอะไรกันแน่ครับ ซึ่งผมมีทฤษฎีส่วนตัวอยู่ แล้วก็ผนวกกลับไปอ่านเจอในโลกโซเชียลด้วย แล้วเดี๋ยวก็เราจะมาคุยกันว่าจริงไหม แล้วก็ตัดภาพไปที่หน้าของฟอนต์แมนนิดๆหน่อยๆ แล้วก็สุ่มกัญชาสีแดงสีน้ำเงินกันต่อ ซึ่งทางด้านของโชฮยุนจูนะครับ หมายเลขหนึ่งสองศูนย์ ตัวตึง แอล จี บี ที ของเราเนี่ยได้ทางด้านของสีน้ำเงินนะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นไอ้ลูกน้องธานอสที่แม่งได้สีแดงหน้าโรคจิตมาก แล้วก็โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านผู้ชมเนี่ย ตับแตกกันมากที่สุดนะครับ อย่างตัวละครปาร์คยองซิกครับ หมายเลขศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่ได้สีน้ำเงินครับ แล้วหันไปที่มองแม่ของเขาครับ จางกิมจาครับ หมายเลขหนึ่งสี่เก้า ที่ได้สีแดงอยู่ในกำมือ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยตับแตกครับ เพราะทั้งคู่เนี่ยอารมณ์เหมือนอยู่คนละฝั่งนะครับ ลูกอยู่สีน้ำเงิน แม่อยู่สีแดง และทั้งคู่เนี่ยยังไม่รู้เลยครับว่าจะเล่นเกมอะไรนะ ซึ่งมา มาถึงเวลาที่ผมจะบอกทฤษฎีแล้วว่ามันจะเล่นเกมอะไร เกมที่คาดว่าน่าจะเล่นคือเกม Laser Tag ครับ ซึ่งโอ้โหเกมนี้ก็มีทางด้านของกติกาหลายกติกานะ มีหลายทีมด้วย แต่ทางด้านของเกม Squid Game ภาคนี้เนี่ย น่าจะเอามาแค่สองทีมก็คือทีมฝั่งสีแดงกับทีมฝั่งสีน้ำเงิน อารมณ์ก็คือว่าตอนนี้ผมคิดอยู่สองอย่างนะ อย่างแรกเนี่ยคือทั้งสองทีมเนี่ยสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ยคือคนละทีมกัน แต่แต่ละสีเนี่ยต้องร่วมมือกันที่จะปราบสีตรงข้ามให้ได้มากที่สุด ก็คือล่ากันทั้งสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายน่าจะได้อาวุธมีดหรือปืน หรือไม่ก็หมัดต่อหมัดฆ่ากันตายแบบให้ไปคนละฝั่งอ่ะ คือคู่ของตัวเอง คือสีน้ำเงินหรือสีแดงเนี่ยใครคนหนึ่งต้องตาย เพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยชีวิตรอดไปให้ได้นะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คืออีกทฤษฎีหนึ่งก็คือทีมฝั่งสีแดงนะครับ เป็นทีมฝ่ายล่าครับ ส่วนทีมฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเป็นทีมฝ่ายหนี ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โห มึงเอ้ย ปวดตับ คือปวดตับที่สุดคือแม่ลูกคู่นี้คือหมายเลขหนึ่งสี่เก้ากับศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยคือแบบโอตายห่าและ ลูกเป็นฝ่ายหนีแม่เป็นฝ่ายล่าโอตายห่า มันจะไปล่ากันยังไงล่ะทีนี้ คือเป็นอะไรที่แบบโอ้ตับแตกแล้วแม่งมีจับเวลาด้วยไง คือที่แน่ๆคือแบบโอ้โหมันต้องมีใครไม่รอดแน่ๆอ่ะ คือเสี่ยวมากๆอ่ะแม่ลูกคู่นี้คือผมไม่อยากพูดเลยว่าจะต้องมีใครตายอ่ะ ฉากต่อมาก็ก็จะเป็นทางด้านของพิงการ์ดเนี่ยมาให้เลือกตัววงกลมหรือกากบาทเพื่อเลยแบบจะเล่นต่อหรือพอแค่นี้ แล้วก็ทางด้านของขวามุมเนี่ยก็จะเป็นคนที่ถูกน่าจะถูกจับอยู่ถูกล่ามกุญแจมือเอาไว้ ซึ่งโอ้โหคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนซงกีฮุนแน่นอน ซึ่งผมมองว่าไอ้ฉากฉากนี้เนี่ยน่าจะเป็นฉากที่ต่อจากหลังจากพระเอกเนี่ยออกมาจากโลงศพที่พิงกาดมาส่งนะครับ ซึ่งก็จะดูว่าท่านผู้ชมแต่เอ้ยผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะน่าเคร่งเครียดไอ้แต่ละคนที่แม่งอยากเล่นต่อแม่งโลภเงินเนี่ยกูอยากจะไอ้แก่คนนี้นะไอ้หมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หมายเลขหนึ่งร้อยนะโอ้โหกูอยากให้แม่งเดสมอเล่ทั้งเหมือเกินนะท่านผู้ชมและไอ้พวกนี้อีกโหหน้าตาแต่ละคนแม่งโอ้โหใช้ได้เลยอะ แล้วมันก็จะตัดภาพมาที่ซงกีฮุนจริงด้วย โดนล่ามกุญแจมืออยู่นี่อาจจะแสดงหลายๆอย่างก็คือฟอนต์แมนเนี่ย สั่งมาว่าจับไอ้นี่แม่งดื้อไอ้ห่านี่ตัว ผู้นำก่อกบฏ หรือว่าถ้าจะเอาเป็นทฤษฎีหนึ่งท้ายก็คือฟอนต์แมนก็คงจับเธอเอาไว้ว่าแบบ เธอเนี่ยอย่าไปดื้อหรืออย่าไปซนอีกนะ เล่นกับใจฉันพอแล้วหรือยัง ขอจับเธอไว้ในกุญแจมือดีกว่า เธอจะได้รักฉันคนเดียว เธอจะได้ไม่นอกคอกหรือไปทำอย่างอื่นตามที่ฉันเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้น นะครับ หรือบางคนก็โอ้โหบางสื่อนี่แม่งลามไปถึงแบบทางด้านของฟอนต์แมนเนี่ยชอบซาดิสก็เลยแบบล่ามกุญแจมือโซ่ตรวนทางด้านศูนย์ศูนย์หนึ่งเอาไว้กูแบบโอ้มึงไปไกลแล้วเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า แล้วก็ตัวอย่างกันต่อไป แล้วก็จะมีกล่องสีแดงกับสีน้ำเงิน ซึ่งแม่งไม่รู้ว่าคืออะไรอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นอาวุธ หรือว่าเป็นอะไรกันแน่นะครับ แล้วก็ตัดฉากถัดมาทางด้านของตัวละครโชฮยอนจู หมายเลขหนึ่งสองศูนย์เนี่ยตัวตึงของเรานะ ก็จะเตรียมการต่อสู้ครับ กับใครบางคน ซึ่งทางด้านของหนึ่งสองศูนย์เนี่ยได้ลูกกลุ่มได้อยู่ฝ่ายสีน้ำเงินนะครับ แล้วจะตัดมาไอ้พระแม่ตัวตึงไอ้ร่างทรงเนี่ยกำลังลอดช่องมองอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ซึ่งผมอยากจะให้หมายเลขหนึ่งสองศูนย์เนี่ยพบกับไอ้ทางด้านของเจ้าแม่ทรงเครื่องมากๆเลยนะ เพราะว่าแบบโอ้ยกูรำคาญไอ้เจ้าแม่มากเลย มึงนี่ไอ้ตัวปัญหาเลยนะ บอกตรงๆเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่น่าหมั่นไส้ และฉากถัดมาก็จะเป็นตัวละครกิจทีแมนดาว ทุยไม่ใช่ ขอโทษท่านผู้ชมคือผมจำชื่อไม่ได้จริงๆต้องขออภัย กำลังอยู่ฝ่ายสีแดงทำหน้าเคร่งเครียด เหมือนพยายามที่จะแบบ สู้สุดชีวิต ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยหลายคนก็มีทฤษฎีว่าอาจจะเป็นหนึ่งในผู้เล่น วี ไอ พี หรือเปล่า ซึ่งเราก็ไม่รู้นะ ในเกมเกมนี้พี่แกก็ยังลงมาเล่นอยู่ ฉากถัดมาก็เป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยกำลังฟอนต์แมนของเรานะกำลังรับชมอยู่ ระหว่างที่ผู้เล่นเนี่ยเล่นกันอยู่ ซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วก็คงส่องพี่กีฮุนของเรานั่นแหละ ไม่ได้ส่องใครแล้ว ต่อมาก็เป็นฉากที่ก็สุ่มกันไปเรื่อยๆ สุ่มกันไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นตัวละครทางด้านของคังแดโฮนะครับ หมายเลขสามแปดแปด ที่ขี้กลัวสติแตกในตอนจบของ Squid Game ซีซั่นสอง ภาคที่แล้ว ซึ่งพี่แกเนี่ยน่าจะเป็นโรคอะไรบางอย่างที่ทำให้อยู่ๆ อยู่ๆเนี่ยพี่แกสติแตกแล้วกลัวขึ้นมาขนาดนั้น แล้วต่อมาก็จะเป็นทางด้านของคังโนอึนครับโผล่มาแล้วครับผม ก็คือเจ้าหน้าที่หน้ากากสีชมพูผู้หญิงคนนี้นั่นเองที่เขาเนี่ยรู้จักเป็นการส่วนตัวกับปาร์คฮยองซอกก็คือหมายเลขสองสี่หกที่มีลูกป่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดู ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ชายมีหนวดคนนี้เนี่ยและถูกติ๊กว่าให้ตายดังๆที่เขาเนี่ยน่าจะยังไม่ตายนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าน่าจะเป็นปาร์คฮยองซอก ซึ่งทางด้านของคังโนอึนเนี่ยรู้จักเขาเป็นอย่างดีแล้วสงสารที่เขาป่วยมาหาเงินเพราะลูกป่วยไงจะเอาเงินไปรักษาลูก ผมมองว่าคังโนอึนเนี่ยน่าจะทำการหัวกับหมายเลขสองสี่หกนะครับ รูปถ่ายหลุดไปแล้วที่แบบทางด้านของคยองไอหมายเลขสองสี่หกเนี่ยสวมชุดพิงกาดนะครับ แล้วก็อยู่กับทางด้านของคังโนอึนนั่นเองครับเป็นอีกไพ่ตายสำคัญหนึ่งของ Squid Game ภาคสามเนี่ยที่จะเผด็จศึกเลยก็ว่าได้ เพราะสองคนนี้เนี่ยโอ้โห ไปอารมณ์เหมือนเป็นหนอนหม่นไส้แล้ว น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญต่อไพ่ตายมากๆนะครับ ซึ่งภาพต่อมาก็จะเห็นหลายอย่างของการทำงานของหน่วยงาน Squid Game นะครับ ก็สุ่มกันไปแล้วในที่สุดครับ โอ้โห ตัว ตัวละครอย่างฮาวานจุนโฮครับ ตำรวจของเรามึงหาเกาะเจอสักทีนะ หลังจากที่หามาประมาณ สิบ ล้านปี สุดท้ายก็หาจนเจอ แล้วก็ในตัวอย่างก็ได้เห็นพิงการ์ดในตัวอย่างด้วยอยู่ในเกาะ ซึ่งก็อารมณ์น่าจะเป็นคนเฝ้ามากกว่ารักษาความปลอดภัย แล้วก็น่าจะมีฉากการปะทะระหว่างฮาวาจุนโฮกับพิงการ์ด ซึ่งก็โอ้โหต้องบอกเลยว่าเดือดนะ แล้วก็ไอ้คนขับเรือกัปตันปาร์คเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเอาอะไรยังไงหลังจากที่ตำรวจคนนี้เนี่ยหาเกาะเจอนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาที่อ่ะเจออีกแล้วรูปมีดอีกแล้ว คือดูแม่งฆ่ากันตายแน่ๆเกมเนี้ย ตัดภาพไปที่ผู้เล่น วี ไอ พี ตัดภาพไปที่ไหนจะเป็นทางด้านของฮาวาจุนโฮตำรวจเนี่ยได้บุกมาถึงศูนย์บัญชาการการเล่นเกมไปที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าจะเป็นโอ้โหแม่งตัดภาพเร็วเหลือเกินทั้งก็ที่สำคัญครับ ตัวละครอย่างจางกิมจาหมายเลขหนึ่งสี่เก้าครับ แม่ของหมายเลขศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยกำลังร้องไห้เป็นอย่างมาก ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะตีหลายความหมายว่าโอ้โหร้องไห้สุดท้ายก็รอดมากับลูกได้ หรือว่าจะเป็นการที่สูญเสียลูกชายอย่างปาร์คยงซีครับหมายเลขศูนย์ศูนย์เจ็ดซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้ยตับแตกไว้ห่าเอ้ย เราก็จะตัดมาที่ไอหมู ไอหมูก็ปลุกออมสินที่เก็บเงินรายได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาที่สุดท้ายครับ ซองกีฮุนในชุดสีแดงแล้วก็ทำหน้านี่เข้มขรึมมากๆ คนคงแค้นศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ย เอ้ย ฟอนต์แมน ต้องเรียกเขาฟอนต์แมนว่าแบบมาทำกับพักยองแบเพื่อนกูนะ <laughs> น่าจะแค้นน่าดู แล้วก็ตัดภาพมาที่ภาพสุดท้ายครับ นักแสดงและตัวละครที่ทุกคนเนี่ยต่างรัก แล้วก็เธอน่ารักเป็นอย่างมากนะ อย่างตัวละครอย่างคิมจุนฮีครับ หมายเลขสองสองสองที่กำลังตั้งท้องกันอยู่ แล้วก็มีน้ำตาไหลออกมา ซึ่งตัวละครนี้นี่ก็จะมีความสัมพันธ์กับลีมยองกีเนาะ หมายเลขสามสามสาม เขาเป็นแฟนกัน ซึ่งเขาดูท่าทางกำลังจะกลับถ่านไฟเก่ามันร้อน กำลังจะกลับมารักกัน แต่ก็แบบ เกมนี้อย่างที่เรารู้ๆกันว่ามันมีสองสีสีแดงกับสีน้ำเงิน ไม่รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่กันคนละสีหรือเปล่า และคราวนี้เนี่ยตายห่าตับแตกอีกแล้ว คู่แม่ลูกก็ทำผมตับแตกแล้ว ไอ้คู่รักคู่นี้ที่ผู้หญิงตั้งท้องอยู่เนี่ย ก็ทำให้โอ้โหตับแตกไปอีก จะทำให้สูญเสียผู้หญิงเนี่ยกลายเป็นแม่ม่ายหรือเปล่า หลังจากตัดจบตัวอย่าง Squid Game ซีซั่นสามเล่นลุ้นตายเนี่ย เราก็จะเห็นได้ยินเสียงเด็กร้องครับ อ้ายอ้ายอ้ายร้องมาซึ่งแน่นอนครับ ก็เป็นตัวละครอย่างคิมจุนฮีหมายเลขสองสองสองตั้งท้องแล้วคลอดลูกอย่างแน่นอน ใครเป็นคนผ่าคลอด ซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นทางด้านของจางกิมจา ที่เขาบอกว่าเขามีประสบการณ์ในการทำคลอด แล้วก็รวมถึงเขามีมีดอยู่ด้วย หรือว่าหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งหรือฟรอนต์แมนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าผู้เล่นคนนี้เนี่ยคลอด รวมถึง flashback ของฟรอนต์แมนเนี่ยเขาเคยมีเมีย แล้วเมียเขาตั้งคลอดลูกตั้งท้อง แล้วมีเมียเขาก็ตายไปตายท้องกลมพร้อมกับอุบัติเหตุครั้งนั้น ซึ่งผมมองว่านี่น่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่ให้แบบ ทางด้านของหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หรือฟอนต์เมย์เนี่ยน่าจะใจอ่อนหรือเห็นใจทางด้านของหมายเลขนี้ หรือทางด้านของฟอนต์แมนอาจจะอำมหิตไปเลยกูไม่เห็นอาจจะทำการดูแลรักษาให้คลอดลูกโดยดีเท่านั้น แล้วก็ให้ลูกแม่งเนี่ยเป็นหมายเลขใหม่ลงเล่นเกมไปเลยก็ว่าได้ ซึ่งเราไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรยังไงสำหรับ เกมต่อไปก็โอ้ตาย เดือดว่ะเกมนี้คือหลายอย่างเลยนะ ถ้าให้สรุปก็คืออย่างแรกเนี่ยซองกีฮุนเนี่ยแค้นแน่นอน แล้วก็รอดชีวิตกลับมาได้ตำรวจครับฮาวาจุนโฮเนี่ยตำรวจก็หาเกาะจนเจอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลีมยองกีหมายเลขสามสามสามกับคิมจุนฮีสองสองสองที่เป็นถ่านไฟเก่ามันร้อนเนี่ยคิมจุนฮีสองสองสองก็ตั้งท้องแล้วน่าจะคลอดลูกเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ไม่รู้ชะตากรรมของแฟนคู่นี้ว่า ผมมองว่าผู้หญิงรอดผู้ชายน่าจะตาย หนังคงไม่ใจร้ายเอาผู้หญิงตั้งท้องมาตายนะครับ แล้วก็ทางด้านของจางกิมจาหมายเลขหนึ่งสี่เก้ากับปาร์คยงซิกหมายเลขศูนย์ศูนย์เจ็ดก็คือว่าโอ้โห แม่ลูกคู่นี้ใครจะรอดกันแน่ เป็นอะไรที่ตับแตกอีกแน่นอนกับเกมที่น่าจะเป็นเกม Laser Tag แล้วก็ทางด้านของคังโนอึนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่น่าคาดว่าน่าจะช่วยเหลือปาร์คคยองซอกหมายเลขสองสี่หกที่มีลูกป่วยจะเอาลูกไป เอาเงินไปรักษาลูกนะครับ ซึ่งคู่นี้ก็น่าจะเป็นหนอนบ่อนไส้หรือเป็นคีย์สำคัญพ่ายตายสำคัญของ Squid Game ภาคนี้นะครับ ซึ่งแบบโอ้โหต้องบอกเลยว่า Squid Game ภาคนี้นี่เดือดนะ ตับแตกซึ่งทฤษฎีทางด้านของวิเคราะห์หมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งหึงหวงกีฮุนจริงหรือไม่เนี่ย ต้องบอกเลยว่าทำยาก เพราะว่ายังไม่มีอะไรที่หวานแหววหรือฟินจิกหมอนออกมาให้เราได้เห็นเลยนะ เพราะว่าโอ้ตัวอย่างออกมามีแต่ตับแตกอะท่านผู้ชมก็คือทฤษฎีคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะท่านผู้ชมผมพูดผิดพลาดประการใดไม่ถูกต้องตรงไหนก็ขอโทษไว้ณที่นี้กันด้วยนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้อย่างจุใจกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของติ่งสาวติ่งสาววายศูนย์หนึ่งท้าย หรือว่าจะเป็นคนที่ แบบดูหนังจริงใจเอ้ยจริงจังอยู่แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยผมอยากจะอ่านทฤษฎีและความคิดเห็นของท่านผู้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วกลับมาเจอกันอีกทีกับ Squid Game นะ ก็ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ทุกแพลตฟอร์ม Netflix นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ